สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับห้องเรียนภาษาไทย by ครูเจน วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้นั้น เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าคำควบกล้ำหมายถึงอะไรค่ะ คำควบกล้ำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ผสมสระเดียวกัน และอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวกล้ำกัน พยัญชนะตัวควบ คือตัวหลังที่เป็นเสียงกล้ำ ซึ่งมีเพียงสามตัวเท่านั้น ได้แก่ รอเรือ ลอลิง และวอแหวนนั่นเองค่ะ คำควบกล้ำจะแบ่งออกเป็นสองชนิดได้แก่ คำควบกล้ำแท้ และคำควบกล้ำไม่แท้ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ ต่อไปเรามาดูความหมายของคำควบกล้ำไม่แท้กันค่ะ คำควบกล้ำไม่แท้ หมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน พยัญชนะตัวหน้าเป็นตัว จอจาน ซอโซ่ ทอทหาร สอศาลา สอเสือ พยัญชนะตัวหลังเป็นตัว รอเรือ จะผสมสระเดียวกัน ซึ่งในการอ่านคำควบกล้ำไม่แท้นั้น เวลาอ่านจะแบ่งออกเป็นสองแบบได้แก่ หนึ่ง จะอ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้า ไม่อ่านออกเสียงรอเรือ สอง อ่านเปลี่ยนเสียงจากอักษรควบทอรอ ไปเป็นเสียงซอนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูคำควบกล้ำไม่แท้ที่เวลาอ่านออกเสียง จะอ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้า ไม่อ่านออกเสียงรอเรือ ซึ่งจะประกอบไปด้วยสี่ตัวด้วยกัน ได้แก่ จอจานรอเรือ ซอโซ่รอเรือ สอศาลารอเรือ และสอเสือรอเรือค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำควบกล้ำไม่แท้กันนะคะ คำควบกล้ำไม่แท้จอจานรอเรือ จะมีเพียงคำเดียวเท่านั้นคือ คำว่า จริง อ่านว่า จริง ต่อไป ซอโซ่รอเรือ ก็จะมีเพียงคำเดียวเท่านั้นค่ะ คือคำว่า ไซ อ่านว่า ไซ ต่อไป สอเสือรอเรือ จะมีหลายคำ ตัวอย่างเช่น สร้อย อ่านว่า สร้อย เสร็จ อ่านว่า เสร็จ สร้าง อ่านว่า สร้าง ต่อไปเรามาดูอักษรควบสอศาลารอเรือกัน ซึ่งจะมีอยู่หลายคำเหมือนกันค่ะ ได้แก่คำว่า สี อ่านว่า สี เศร้า อ่านว่า เศร้า ศรัทธา อ่านว่า ศรัทธา ต่อไปเรามาดูคำควบกล้ำไม่แท้ ที่เวลาอ่านออกเสียง จะเปลี่ยนเสียงอ่านจากเสียงอักษรควบทอรอไปเป็นเสียงซอนั่นเองค่ะ อักษรควบทอรอจะมีอยู่หลายคำด้วยกัน ตัวอย่างเช่น ทราย อ่านว่า ทราย ทราบ อ่านว่า ทราบ ทรง อ่านว่า ทรง ซับ อ่านว่า ซับ แทรก อ่านว่า แทรก เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากที่เราได้เรียนเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้กันมา จะสังเกตได้ว่าคำควบกล้ำไม่แท้นั้น เวลาอ่านจะไม่อ่านออกเสียงอักษรควบนั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นยังเปลี่ยนเสียงอ่านจากเสียงทอทหารรอเรือไปเป็นเสียงซอโซ่นั่นเองค่ะ คุณครูหวังว่าวันนี้นักเรียนทุกๆคนจะได้ความรู้ และก็ไปทบทวนบทเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ